สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Furry Friend ฮะ นุ่มฟู เจ้านุ่มฟูฮะ แล้วนี่คือหน้าเว็บของเกมเนี้ยหรือเจ้าหน้าเว็บของเกมชื่อ Furry Friend นะ มันเกี่ยวกับเราจะต้องเลี้ยงเจ้าแมวน้อยที่กำลังหิวโหยฮะ มันหิวโหย แล้วเราจะต้องเลี้ยงแมว ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีแมวให้เลี้ยงที่บ้านนะฮะ และนี่ก็ช่วงเดือนเมษาที่อยู่ในเขาเรียกว่าสงกรานต์และเออสำหรับใครที่ไม่ไปเล่นน้ำหรืออะไรก็ครับ เราพวกเดียวกันฮะ เราก็อยู่บ้านกับแมวเลี้ยงแมวตัวน้อยหรือแมวสุดน่ารักของพวกคุณผู้ชมฮะ ก็ครับผมเราจะต้องเลี้ยงเจ้าแมวน้อยในช่วงสงกรานต์แต่นี่มันคือเนื้อเรื่องของผมไม่ได้เนื้อเรื่องของเกมนี้นะฮะได้รู้คือเรื่องเนื้อเรื่องของเกมนี้สั้นๆง่ายๆฮะคือจะต้องเลี้ยงเจ้าแมวแล้วเกมนี้มันจะสั้นมากๆ สั้นแบบสั้นแบบสุดๆเลย ไม่ถึงสิบนาทีครับ นี่ก็คริสไม่ใช่คริสต์มาส <laughs> หมายถึงนี่ก็สงกรานต์นะฮะก็เอาเกมสั้นๆไปไว้เอ่อแก้เหงาใจก่อนนะครับ คนเราก็อยู่ในช่วงสงกรานต์ต่อใครไม่มีแฟนหรือว่าไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนก็ขอให้มีความสุขกับการอยู่บ้านหรือว่าอยู่กับกิจกรรมครอบครัวนะฮะ ครับเราไปเจอในเกมดีกว่า นี่กูเพิ่งเข้า ไม่ถึงเสี้ยววิมันเข้า โอ้เจ้าแมวน้อยโอ้โหตกใจ โอ้โหแต่เมาส์มัน เชี่ยแม่งเฮ้ย อะไรอ่ะไอแมวน้อยเดี๋ยวมึงทำร้ายกูเนี่ยเราไม่ใช่เรามา ไม่ใช่เรามาเลี้ยงมันเลย นั่นนะแมวตัวนั้นนะที่ผมพูดถึงที่เราจะต้องมาเลี้ยงมันแต่เดี๋ยวนะคือเราเป็น เจ้าของมันไม่ใช่เหรอ หรือไม่ใช่วะแต่สภาพอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แมวที่ผมจะต้องเลี้ยงแน่ๆเลยไม่ใช่แมวเดียวกับที่ผมต้องที่ผมเลี้ยงอยู่ในบ้านแน่ๆเลยแมวมันหน้ามันเหมือนอะไรนะไอแมวตัวตัวสูงๆอ่ะที่มันเคยมีแบบเรื่องเล่าหรือเกมนึงอ่ะทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหมแมวตัวดำๆอ่ะมันชื่อ Cartoon Cat ฮะผมจำได้ละ Cartoon Cat แล้วก็มี Cartoon Dog ใช่ไหม ลุดวิกฮะจำไปว่า อ๋อแปลยาด้วยนะ eight per day กินทั้งหมดกินยาทั้งหมดแปดเม็ดต่อวันเลยโอ้โหกินยาเลยเยียวเนี่ย ไม่เช่นนั้น ไม่อย่างนั้นเธอจะต้อง you will be so small that cost อ๋อไม่งั้นเธอจะตัวเล็กลงและไอ้ตัวคอร์ดอ่ะมันชื่อเจ้าคอร์ดฮะไอ้แมวเวนนี่มันชื่อคอร์ดฮะไม่งั้นไอ้คอร์ดมันจะแดกนายหรือแดกคุณฮ่าฮ่าล้อเล่นนะไม่ล้อเล่นนะเมื่อกี้มึงเพิ่งแดกเวง <laughs> ดูดยั้วไปเลยอะ สั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆฮะคือเราจะไม่ต้องไปเอายาและตอนนี้เราลืมกินยาแปดเม็ดต่อวันทำให้ตัวเรานั้นหดลงใช่แล้วทุกคนฟังง่ายๆฮะหดลงเราฟีบลงฮะแล้วเราเหลือตัวแค่นี้แล้วกำลังยืนอยู่บนโต๊ะที่ ข้างล่างนั้นมีเจ้าแมวที่เป็นสุดที่รักของเรานอนอยู่แล้วมันจ้องจะเล่นเราหรือจ้องจะดูดเราฮะมา โอเคถ้าเกิดหน้าตาอย่างนี้กูขอไม่มีแมวตัวนี้ดีกว่าแปดเม็ดเลยนะ โอ้ย เรียบร้อยฮะหนึ่งเม็ดเออกดชิปเพื่อวิ่งได้นะแล้วก็อย่าพยายามอย่าตกไปข้างล่างเออกูรู้แล้วแม่งมีเลือดติดตรงนี้ด้วยโอ้โหกูตกไปแล้วรอบนึงมัน แดกตูไปเลี้ยวนี่เม็ดสองฮะ ฉันกินยาแปดเม็ดต่อวันอะเกมสั้นๆแต่กูรู้สึกว่าเหมือนกูจะต้องอยู่ในนี้ยาวๆโอ้โหมีซุปช็อกโกแลตด้วยอยากกินบุยเฮ้ยมีเกมด้วยเกมอะไรวะนะผมไม่เคยเล่นด้วยเด็มันบอก Super Auto Pet ฮะโอ้โหเป็นเกมแนว simulator เป็นเกมแนวที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยเพราะว่าเกิดเล่นทีไรนี่ติดติดงอมแงมเลยอะบอกเลยแล้วกดได้ด้วยนะแต่ว่าผมกดไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอันนี้กำลัง live stream อยู่ฮะนี่เรา live stream ไปแล้วเราตัวหดไปด้วยเหรอวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยเราผมต้องแบบพูดเลยว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังตัวหดแล้วก็ตอนนี้แมวผมกำลังจ้องจะเล่นการผมอยู่อ่ะมันกำลังบอกว่าผมน่ากินมากแล้วมันกำลังจะโดดผม เฮ้ย เฮ้ยกินยาไม่ได้เอ้ยทันละโอเคทันโอ้ยมี figure ด้วย เฮ้ยนี่มัน figure นามินี่พอมีหมวกฟางไงผมจำได้แต่ว่านามิเคยใส่เสื้อนั้นเหรอวะมันคือ collection item น่ะโอเค โอ้โห พออยู่ใกล้ๆเราโคตรน่ากลัวเลยอ่ะมันเป็นแมวจริงแล้วเหรอวะแล้วมันยี่ฟันดูดิฟันแบบมันเป็นเม็ดๆอ่ะ <laughs> นึกว่าเม็ดข้าวโพด <laughs> โอ้ยโอ้แล้วเราต้องโดดตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนู้นนะ จะไหวหรือวะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหกูรีบไปลืมกินยาตรงนี้ ผมต้องรีบกินยาฮะก่อนที่ตัวผมจะหดเลยจนแบบเป็นมดไปเลย แล้วมันล้อแล้วมันลอยกลับได้ปะ ไม่ได้ โอเค เจ้าแมวเฮ้ย อ๋ออ่าน่าไม่บักละ ทำไมมันลื่นจังอะตรงนั้น ฮึบ เออใกล้ๆเลย โอ้หนึ่งนะ แมวในรูปนี่น่ารักมากเลยสกอตติสโฟใช่ปะใช่ป่าวะใช่ป่าวะไม่รู้อะพันแลบอกผมด้วย <laughs> พันแลบอกผมว่าพอดีว่าแมวบ้านผมมันพันไทยอะ <laughs> บ้านผมแมวพันไทยแต่แมวตัวที่อยู่ข้างหน้าผมแม่งไม่ใช่เลยนะแม่งคนละพันกับข้างหน้านี้ อย่ามองงั้นนะมองนี่อย่าตบตาหลุด อือ หักคองี้เลยเหรอโอ้โหน่ารักจริงๆ ประเด็นคือยาเม็ดสุดท้ายอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงนะเจ้าแมวน้อยแกเป็นคนแดกยาฉันไปใช่ไหมหืม หืม หืมหืม ผมไม่รู้ว่ายาเม็ดสุดท้ายเนี่ยไหนฮะ เอาแล้วไง คำถามต่อไปคือกูต้องทำยังไง และกูก็ตาย ชิบหายละผมต้องหายาเม็ดสุดท้ายเจอก่อนนะฮะ หรือหรือตอนแรกผมพลาดไปเม็ดหนึ่งวะ โอ้ยเจอละผมน่าจะพลาดไปเม็ดหนึ่งแหละ คุณกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะตัวเท่าเดิม ยินดีด้วยนะแล้วนี่น่าจะเป็นหน้าผู้สร้างเกมที่กำลังยี่ฟันใส่เรา ย่อไปเลยเพื่อนแมวบ้านเองมันน่ารักเหลือเกิน คุณผู้สร้างเกมแมวคุณน่ารักมากน่ารักสุดๆแต่ผมแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าคุณไม่ควรเลี้ยงที่บ้านคุณเอามันไปส่งที่ เอส ซี พี ไม่ก็คุณเป็นตัวทดลองใน เอส ซี พี ก็จบแล้วพามันไปขังแล้วคุณก็อยู่กับมันอย่างนั้นดีกว่าดูจากสภาพแมวคุณไม่น่าใช่แมวปกตินะ <laughs> น่าเป็นสายแมวสายพันธุ์สักพันธุ์หนึ่งที่มันติดเชื้อมาหรือติดคอหลับมานะโอเคไหมโอเคฮะเกมนี้ก็ได้จบแล้วฮะก็อยู่ในช่วงสงกรานต์นะเดือนเมษาก็ครับผมถ้าเกิดใครอยู่บ้านชอบอยู่บ้านไม่ออกไปไหนก็ครับเราเป็นพวกเดียวกันก็อยู่บ้านก็ คุณมีเพื่อนอยู่อืมสำหรับใครที่มีแมวหรือมีหมาก็ครับผมอยู่กับสัตว์เลี้ยงตัวน้อยๆของพวกคุณดูแลอย่างดีแต่ถ้าเกิดเจอแมวที่เป็นสภาพอย่างนี้แนะนำโทรแจ้งตำรวจคลิปนี้ได้จบแล้วฮะเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะก็ สุขสันต์เดือนเมษาแล้วฮะก็ บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่ต้องบอกก็ได้นะมั้งจริงๆ ไม่ <laughs> ต้องบอกก็ได้มั้ง